สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ AutoZoomerX ช่องที่นำเสนอรถยนต์รุ่นใหม่เทคโนโลยีและความรู้สึกที่แท้จริงในการขับขี่วันนี้เราจะพาทุกคนไปสัมผัสกับหนึ่งใน SUV ที่มีทั้งความหรูหราความแข็งแกร่งและความทันสมัยในเวลาเดียวกันนั่นก็คือ Nissan Murano สีขาวเมทัลลิกรถที่ออกแบบมาเพื่อสะท้อนถึงความสง่างามและพลังอันเหนือระดับ เมื่อมองจากด้านหน้าสิ่งแรกที่ดึงดูดสายตาคือกระจังหน้า VMOTION อันเป็นเอกลักษณ์ของนิสสันที่ผสมผสานความสปอร์ตเข้ากับความหรูหราได้อย่างลงตัวเส้นสายคมชัดและไฟหน้าเลดรูปทรงบูมเมอแรงให้ความรู้สึกเฉียบคมทันสมัยราวกับดวงตาที่คอยมองไปข้างหน้าโทนสีขาวเมทัลลิกสะท้อนแสงอย่างสวยงามทุกมุมมองเสริมด้วยล้ออัลลอยดีไซน์แข็งแกร่งและยางออฟโรดที่ช่วยเพิ่มมิติความบึกบึนให้ทั้งความสวยงามและสมรรถนะ ถ้ามองจากด้านข้าง Nissan Murano แสดงเส้นสายโค้งเว้าอย่างประณีตเส้นหลังคาลาดเอียงเล็กน้อยคล้ายกับรถคูเป้ทำให้ SUV คันนี้มีเอกลักษณ์แตกต่างจาก SUV ทั่วไปการผสมผสานระหว่างดีไซน์สปอร์ตและความสะดวกสบายของครอบครัวจึงเกิดขึ้นในคันเดียวไม่ว่าจะขับในเมืองหรือเดินทางไกลรถคันนี้ก็พร้อมตอบโจทย์ได้อย่างลงตัว จากด้านหลังไฟท้ายเลดดีไซน์เฉียบคมเข้ากับสปอยเลอร์หลังอย่างสวยงามกันชนท้ายแข็งแรงดูภูมิฐานประตูท้ายไฟฟ้าเพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งานเพียงกดปุ่มหรือใช้เท้าสะกิดใต้กันชนคุณก็สามารถเปิดปิดได้อย่างง่ายดายสิ่งเหล่านี้สะท้อนถึงความตั้งใจของนิสสันที่ออกแบบมาเพื่อรองรับไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่ที่ต้องการทั้งความหรูหราและความสะดวก เมื่อเข้ามาภายในห้องโดยสารคุณจะสัมผัสถึงความพรีเมียมทันทีเบาะหนังคุณภาพสูงที่รองรับสรีระได้อย่างสมบูรณ์แบบเสริมด้วยระบบปรับอากาศแบบ Dual Zone ที่สามารถควบคุมอุณหภูมิได้แยกกันทั้งด้านหน้าและด้านหลังหน้าจอสัมผัสกลางขนาดใหญ่เชื่อมต่อได้ทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ให้คุณเข้าถึงเพลงแผนที่และแอปพลิเคชันต่างๆได้อย่างง่ายดายแผงคอนโซลถูกออกแบบอย่างหรูหราและใช้งานง่ายปุ่มควบคุมถูกจัดวางในตำแหน่งที่เหมาะสม ไม่เพียงเท่านั้นระบบเสียงจาก Bose Premium Audio ให้คุณภาพเสียงรอบทิศทางเหมือนยกคอนเสิร์ตมาไว้ในห้องโดยสารทุกการเดินทาง จึงเต็มไปด้วยความเพลิดเพลินและความผ่อนคลายเสริมด้วยหลังคากระจก Panoramic Moonroof ที่กว้างขวางทำให้ห้องโดยสารโปร่งสบายและเพิ่มความหรูหราอีกระดับ ในด้านสมรรถนะ Nissan Murano มาพร้อมกับเครื่องยนต์ V6 ขนาด 3.5 ลิตรให้กำลังขับเคลื่อนกว่า 260 แรงม้าจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ Tronic CVT ที่ให้การเปลี่ยนเกียร์ราบรื่นและประหยัดน้ำมันระบบขับเคลื่อนแบบ AWD ช่วยให้คุณมั่นใจได้ทั้งการขับบนถนนเรียบหรือทางออฟโรดที่ท้าทายยางออฟโรดที่ติดตั้งมากับรถเพิ่มความมั่นคงและการยึดเกาะถนนได้เป็นอย่างดี ในด้านความปลอดภัยนิสสันก็ไม่เคยทำให้ผิดหวัง Murano ติดตั้งเทคโนโลยี Nissan Intelligent Mobility ครบครันไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผันอัตโนมัติ ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนรวมไปถึงกล้องมองรอบทิศทาง 360 องศาสิ่งเหล่านี้ทำให้การขับขี่ทั้งปลอดภัยและสะดวกสบาย ถ้าเราพูดถึงความรู้สึกในการขับขี่ Murano ไม่ได้เป็นแค่รถ SUV ธรรมดา แต่มันคือการผสมผสานระหว่างความหรูหราความมั่นใจและความสบายคุณสามารถขับในเมืองได้อย่างคล่องตัว และเมื่อออกนอกเมืองรถคันนี้ก็มอบความมั่นคงและพลังที่ตอบสนองได้ทุกเส้นทางเสียงรบกวนจากถนนและลมถูกลดทอนอย่างดีห้องโดยสารจึงเงียบและผ่อนคลาย สิ่ง